จะหยุดแช่แข็งประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ต้องแก้ปัญหาเก่าที่เราติดหล่มมาตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา การที่เราจะเอาประเทศไทยออกจากความขัดแย้งทางการเมืองได้มีอยู่สองขยักด้วยกันในวิสัยทัศน์ของผม ขยักที่หนึ่ง คือการยุติวงจรรัฐประหารรัฐประหารชั่วนิรันดร และเราต้องทำสามอย่างด้วยกัน อันที่หนึ่ง การปฏิรูปกองทัพ ให้อยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน การทำให้กองทัพจิ๋วแต่แจ๋วมีสวัสดิภาพมีสิทธิมนุษยชนและให้ทหารเป็นมืออาชีพคอยป้องกันภัยจากนอกประเทศและหยุดแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยสักทีหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเราจะแก้ปัญหาเก่าของประเทศไทยตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้เราต้องคืนศรัทธาให้กับระบบรัฐสภาและระบบประชาธิปไตยของประเทศไทยครับพี่น้อง ผมเข้าใจนะครับยังมีอีกหลายคนที่เคยเห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร ท่านไม่ไว้วางใจนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งหรอกครับ แล้วท่านก็ไม่ชอบไม่เชื่อในระบบรัฐสภา ว่าจะสามารถ ที่จะแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้จริงๆท่านคิดว่านักการเมืองเต็มไปด้วยคอร์รัปชัน ท่านคิดว่าต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง แต่แปดปีที่ผ่านมา เราได้บทเรียนราคาแพงนี้แล้ว ด้วยกัน ประชาธิปไตยไม่มีทางลัดหรอกครับ มันไม่มีทางลัด พอบอกว่าระบบใช้ไม่ได้ใช้คนดีที่ยอยักษ์กะลันเยอะๆๆๆๆนั่นน่ะ เอาระบบเผด็จการเข้ามาไม่มีการตรวจสอบคอร์รัปชันมันถึงได้แย่ลงแย่ลงแย่ลงแล้วก็แย่ลง เพราะฉะนั้นผู้นำคนต่อไปที่จะแก้ปัญหาเก่าได้ต้องพร้อมที่จะตัดวงจรรัฐประหารและคืนศรัทธาให้กับระบบรัฐสภาไทยครับพี่น้องครับ เมื่อเราหลุดออกจากหล่มการเมืองตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้ก็ไม่ใช่ว่าปัญหามันจะจบ เพราะว่าเราหมักหมมสะสมมันตลอดเวลาที่ผ่านมาจนตอนนี้เราต้องกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าในทุกสังคมมีพลวัตอยู่ และมีการพัฒนามีนวัตกรรมมีความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีพลังงานของคนรุ่นใหม่พลังงานของความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่โดยตลอด และแน่นอน เมื่อมันมีความคิดใหม่ๆเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องปะทะกับความเชื่อแบบเก่าๆ อย่างที่คุณไหมสิริกัญญาพูด ลมมันมาเรื่อยๆสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆคุณจะสร้างกำแพงหรือคุณจะสร้างกังหันลม แล้วคำถามที่เราต้องถามตัวเองอย่างมีสติและอย่างมีวุฒิภาวะตอนนี้สังคมไทยกำลังสร้างกำแพงหรือสร้างกังหันลม